สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานนี้มีผู้โชคดีนะมาเนาะจ้าพี่น้องจ๋า ยายวันลงไฮไลท์เจ้าไลท์แอดกับเขาอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาไลท์แอดมาก แล้วก็คลิปนี้ คัดสรรเอา แอดที่เขาเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดดุยพลันนี่งวดเมื่อวานนี้เขาไปส สองโตทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับพี่น้องจ้า วันนี้ก็บ่พลาดค่ะพี่น้องค่ะหวยออกแล้วเมื่อวานนี้เมื่อนี้ ตามต่องวดใหม่จากงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีเนาะจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดบ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเลขบ่หลายโตสำหรับแอดดุยพลันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขสามโตมันก็มีห้าสองเจ็ด ห้าแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เลขสองตัวศูนย์ก็มีศูนย์แปด สามก็มีสามเจ็ด สามแปด ถ้าหลักเจ็ดก็สิมีสองเจ็ดกับแปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดดุยพลันนี่งวดที่แล้วนี่เข่าสองตัวทั้งบนทั้งล่าง เข่าเทิงหกหนึ่งแล้วก็ทั้งหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้ก็บ่พลาดค่ะหวยออกแล้วเมื่อ วานนี้มื้อนี้ก็ลงให้เลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้แม่นหลังหวยออกเด้อจ้ะ เจ้าได้เด็ดเจ้าได้แม่นคัดสรรมาให้นะช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสำหรับกุยซอกกาว กุยซอกกาวนี่กะ งวดที่แล้วนี่ใบนี้เข้าสามตัวตรงๆเลยนะคะหนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะสำหรับกุยซอกกาวขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดกุยซอกกาวด้วยค่ะเด็กพี่น้องค่ะ กุยซอกกาวคลิปนี้เอามาให้สองใบเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอาใบสามตัว บนแล้วก็สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างมาให้นำค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเลขสามตัวสี่หนึ่งเจ็ดกับเขา สามตัวตรงๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อสำหรับกุยซอกกาวนี่ วันนี้เลขสามตัวปกติมีหนึ่งหกสองกับหนึ่งเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ก็สิไปตรงกับแอดดุยเมื่อกี้นะคะพี่น้องเนาะ ฝากไปกด อ่าเลข ลอตเตอรี่ในกระเป๋าตังค์ไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ลอตเตอรี่เป๋าตังค์เริ่มขายแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปมีเงินไปมี ตังค์อยู่ในแอปเป๋าตังค์ก็รีบกดเลยค่ะพี่น้องค่ะชุดนี้เป็นของ กุยซอกกาวคือกันค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเป็น ชุดสองตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สองตัวล่างชุดอ่าหกหางหกตัวสำหรับแอดกุยซอกกาวนี่เพิ่นสิให้มาหลายใบเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สำหรับเลขที่มันเข่ามันแม่นนี่ มักสิว่างก่อนค่ะพี่น้องค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเนี่ยค่ะเข่าหกหนึ่งตรงๆงวดนี้สามเจ็ด สามเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกทุกแอดทุกทุกท่านค่ะ เจ้าใดเด็ดเจ้าใดแม่นกสิสรรหามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถูกหวยรวยเบอร์เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ตามต่องวดใหม่ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งคือเก่าละจ้ะพี่น้องค่ะ